ครับก็สวัสดีเพื่อนนะครับนัก DIY แอมป์หลอดและเครื่องเสียงนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับเนาะ เป็นปรีหลอดไฮบริดนะครับ ใช้ไฟ 12 โวลต์นะเพื่อนนะ <coughs> ใช้ไฟ 12 โวลต์ นะครับภาคจ่ายไฟอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวดูภาคจ่ายไฟ นี่ใช้อะแดปเตอร์นะครับ 12 โวลต์จ่ายเข้าไป นะครับ Input อยู่นี่ นะครับก็เป็น RCA เนาะสวิตช์ปิดเปิด ใช้ LM317 กับ RFT 510นะครับเป็น MOSFET นะครับ MOSFET กับ LM317 ใช้ไฟ 12 โวลต์จ่ายเข้ามา ไฟจุดไส้หลอดใช้ 12 โวลต์นะครับใช้วิธีการ อนุกรมหลอดนะครับอนุกรมไส้หลอดนะครับเพื่อน 6.3 บวก 6.3 12.6 ผมไฟบ้านผม 12 โวลต์นิดๆก็ได้อยู่นะครับ นะ volume อันนี้จะเป็น AUX out นะครับ AUX out ก็คือเป็น RCA นี่แหละแต่ว่าผมจะใช้ 3.5 มิลลิเมตรออกเป็น RCA นะครับไปเข้า power amp นะ เสียบนี่ นู่นนะครับ power amp อยู่นู่น นะครับ เป็นหลอดนี่ครับเบอร์นี้เลย 6BZ6 Toshiba นะครับ 6BZ6 Toshiba มาลองเสียงกันดีกว่าเพื่อน กำลังทำเสร็จใหม่ๆเลยนะครับอันนี้ เป็นเครื่องเล่นบลูทูธ ก็จะเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปเนาะ นี่ครับเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไป ชึก นี่ครับกระพริบละ สัญญาณเสียง เข้า <coughs> เข้านี่ เข้านี่ออกนี่ ไปเข้า power amp นะครับ 6BZ6 นี่ Toshiba ยุ่งไหมครับ ข้างหลังโคตรยุ่งอ่ะ มันไม่ได้ลงกล่องนะ เดี๋ยวตัวนี้เป็นรุ่นทดลองครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาลงกล่องนะ เอาไว้ฟังเล่นๆ เสียงดีอยู่ครับ ไม่ฟังเล่นนะครับ ก็คือเอาไว้ฟังเพลงเพลินๆ ใช้ไฟ 12 โวลต์ อันนี้จะต้องติดฮีทซิงค์ให้มัน แต่ว่าไม่ร้อนนะครับ ไม่ร้อนเท่าไหร่ ตามสไตล์หลอดครับ สีคัปปิ้งอยู่นี่นะครับ สีส้มๆเนี่ย ค่า 0.1 นะ
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me.
สัญญาณรบกวนจะน้อยครับ
Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming.
เพราะ ว่าใช้ไฟต่ำ 12 โวลต์
But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes a Let's go. Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket.
ก็คือเสียงมันอาจจะ โทรศัพท์นะ
I ain't playing, got a weird mind.
ครับมันก็จะ ได้ประมาณนี้เนาะ
If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter.
ลำโพง full range นะครับ
Big picture, I'm a straight killer. And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out.
ลำโพงไม่ไหว <laughs> ฟังกีตาร์เหมาะครับ 6B เส้น 6 เอาไปเสียบปรีหมีน้อยได้นะครับ อัปเกรดหลอดเก่านะ พวก 6j1 นะ เดี๋ยวนี่ครับ ปิดก่อน เดี๋ยวลองเปลี่ยนหลอดนะ อันนี้ 6BZ6 นะครับ ผมปรับไบแอดไว้กลางๆเนาะเพื่อจะให้รองรับ หลอดต่างๆได้ นะครับถอดออกมา มันจะถอดยากนิดนึงครับมันฟิต นี่ครับ 9003มันจะเสียบยากนิดนึงนะเราต้องดันเข้าไปหน่อยนึง ชึบ นะครับ 9003 มันจะเล็กกว่านะถ้าสังเกตนี่ นะครับกับ 6BZ6 นะ ก็เป็นหลอดเสียงดีนะครับ อีกหลอดหนึ่งนะมันสามารถเสียบ ปรีจีนได้อันนี้ก็ปรีจีนเสียบได้นะครับ นะครับไส้หลอดติด เห็นไหมนี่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 ครับไส้หลอด อนุกรมไส้หลอดอยู่นะครับ มีเสียงเหมือนกันนะ มัน character จะต่างกันนะครับสองหลอดนี้หลอดนี้ออกหนานุ่ม เสียงปลายแหลมเนี่ยจะน้อยกว่าตัวนี้ ตัวนี้เบสจะบางกว่านิดนึงแต่ว่า ได้เสียงกลางกับเสียงแหลมนะครับ แล้วแต่ character หลอดนะ 6B Z6 นะครับ โตชิบ้า สวยงามมีกล่องนะครับ ลองกีตาร์บ้าง ผมชอบ test เพลงนี้นะครับ เพราะว่าหลอดมันเหมาะกับกีตาร์เนาะ เสียงเครื่องดีด เสียงคนร้อง เขาถึงไม่เอาไปฟังเพลงร็อกกันนะ ผมก็แปลกเหมือนกัน แต่ผมก็ฟังได้นะเพลงร็อกอะฟังได้ มันก็ไม่ได้เฉยอะไรนะครับ ก็เสียงออกปกตินะ แต่เบสจะออกสไตล์แบบนุ่มๆ ไม่ได้กระแทกแบบเครื่องเสียงรถยนต์ไม่ได้อย่างนั้นนะ มันจะนุ่มๆ ฟังแบบลื่นไหลลื่นนะครับ โอเคครับนะ ก็ test ประมาณนี้ test ประมาณนี้ เดี๋ยวเบาเสียงหน่อยแล้วกันนะครับ นะ อันนี้เป็น C cathode นะครับ CK นะ ปรับ bias ใช้ค่า 330 โอห์มนะครับ เพื่อนๆอยากได้วงจรไหม ผมว่าเพื่อนๆต้องอยากได้วงจร ผมเดินสายไม่เรียบร้อยนะครับ เพราะว่ารีบ อันนี้รีบนะ คืออยาก test ไวๆไง รีบ นะครับ เขาบอกว่ามันเป็นปรีมีหูฟังได้ด้วยนะ แต่ผมไม่มีหูฟังความไวสูงมาเสียบนะครับ เนี่ย เขาบอกว่าเป็นปรีที่ใช้เป็นแอมป์หลอดหูฟังได้ แต่ผม ไม่ test นะครับ ไม่กล้า test นะ ก็ประมาณนี้เนาะ gate drain source MOSFET LM 317พวกนี้ก็จะเป็น C ต่างๆนะ R ต่างๆ ไม่มี C เลยนะครับ มี C coupling นี่ ที่จริงแล้วอาจจะใส่ C ภาคจ่ายไฟเพิ่มไปอีกนิดนึงนะ นะครับ อาจจะดูยุ่งๆนะแต่เล็กเน่เล็ก อาจจะไม่ต้องง้อปรีจีนเลยก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำได้นะ เสียงดีครับ โอเคนะ ก็ อยากลองวงจรไหมครับเพื่อนๆ ถ้าอยากลองวงจรเดี๋ยว ผมน่าจะแจกคลิปหน้าไหมหรือแจกคลิปนี้ดี นะคลิปหน้าแล้วกันนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยววงจรนะครับ เดี๋ยวผมทำเป็นคลิป2แล้วกัน นะ เดี๋ยวมันจะยาวนะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้บัตรคีย์ให้ดูนะ เพราะว่า พอดีผมต้องใช้เวลาเร่งนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหยุดยาว หยุดสิ้นปี หยุดงานนะครับ กลับต่างจังหวัดนะเพื่อนนะ ยังไงเดี๋ยวผมจะทำเป็นลายวงจรให้ดีกว่า เอาแบบดูง่ายๆเนาะ เอาแบบดูง่ายๆ แบบคนไม่เก่งอิเล็กก็ทำเป็นอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ ใครที่เก่งแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ไปหาดูในอินเทอร์เน็ตนะ จะดัดแปลงยังไงก็แล้วแต่ แต่ว่าในอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันเหมือนจะเป็น 12 AU7 นะ แต่ว่าเราอ่ะมีหลอด ตัวเนี้ยที่ซื้อไปอัปเกรดพวกปรีจีนปรีหมีน้อยอยู่แล้วใช่ไหม ก็เอามาใช้งานได้ ใช่ไหม ของที่เรามีอยู่เราก็ เอามาลองได้ใช่ไหมครับ ไม่ต้องได้เสียเงินซื้อใหม่เนาะ น้ำเสียงมันก็คล้ายๆกันครับ ใกล้เคียงกันอยู่ ไม่ต่างกันมากนะ นะครับ ก็ ปรีหลอดผมตั้งชื่อว่าปรีหลอด 12 โวลต์ไฮบริดแล้วกันนะ ภาคพิสดารแล้วกันนะครับ นี่ นะครับ โอเค ยังไงเดี๋ยวเรา เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเนาะ คลิป2ก็จะเป็นวงจรนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายวงจรนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ